เมื่อตายแล้วจะไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ไหม นะ พุทธวจนะบทที่สอนเรื่องนี้พระองค์มีบอกอย่างนี้ โดยปกติทั่วไปเนี่ย มีอะไรดีนี่ท่อนไม้ท่อนไม้เอานี้ก็ได้ พระองค์บอกเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศเรามีท่อนไม้อยู่ท่อนเบี่ยงขึ้นไป บางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาท่ามกลางลงบางคราวตกเอาปลายลง คติ ของปุถุชน ที่ตายไปแล้วจะไปเกิดใหม่ เพราะตัณหาความอยาก ในการสร้างภพยังมีอยู่ยังละไม่ได้ก็จะไปเกิดใหม่ และไปเกิดใหม่ที่ไหน พระองค์บอกไม่แน่นอน นะเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวตกเอาโคนลง บางคราวตกเอาท่ามกลางลง บางคราวตกเอาปลายปลายลง ดังนั้น ไปได้ทั้งทุคติและสุคติหมด ไปดูอีกพระสูตรหนึ่ง อันนี้หนึ่งพระสูตรจบไปแล้ว นะคติไม่แน่นอนแสดงว่าขึ้นได้ลงได้ แต่ พระสูตรอีกพระสูตรหนึ่งจะบอกว่าขึ้นหรือลงมากกว่ากัน อืม พระองค์ก็จะบอก <coughs> อุปมาอย่างนี้ เปรียบกำลังเปรียบเทียบความมากหรือน้อย ในการที่ มนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยจะลงข้างล่างหรือขึ้นข้างบน มากกว่ากัน พระองค์ก็เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามว่าดินปลายเล็บของพระองค์เนี่ยกับดินในมหาปฐพีทั้งโลก ดินทั้งโลกเลยนะ อย่างไหนมากกว่ากันเออโยมว่าอย่างไหนมากกว่ากัน นะ อันไหนมากดินทั้งโลกหรือดินปลายเล็บ ทั้งโลกเนาะอ่าดินทั้งโลกมากกว่าตอบเหมือนสาวกในครั้งพุทธกาล นะ บอกดินปลายเล็บของพระองค์เนี่ยน้อยมากเลยเทียบกันไม่ได้เลย นี่คือความน้อย และคำว่ามากของพระองค์ก็คือ ดินทั้งโลกทั้งมหาปฐพีทั้งโลกนี้ พระองค์บอกว่า สัตว์ที่จุติคือตายจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาเนี่ยมีน้อยคือเศษดินปลายเล็บถูกต้องไหมอืม โดยที่แท้แล้ว สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย มีมากกว่าโดยแท้ เป็นไงล่ะ เท่ากับว่าไปเกิดในทุกขติสามคติข้างล่างคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ปริมาณเท่าดินมหาปฐพี ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ซ้ำหรือไปเป็นเทวดา มีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บ เห็นนะ อืม แล้วเราจะเป็นหนึ่งในเศษดินปลายเล็บไหมเนี่ยถูกต้องไหม นี่เป็นมาตรฐานทั่วๆไปเลยนะที่พระเจ้าทรงตรัส อืม ดังนั้นแสดงว่าเรามีความเสี่ยงใช่ไหม มีความเสี่ยง ไอ้ที่เราพูดกันแบบง่ายๆว่าเออตายแล้วเดี๋ยวก็ได้เป็นมนุษย์อีกนี้ นี่ดูถ้าจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยละใช่ไหม อ่ามีโอกาสน้อย พอพระเจ้าพูดแล้วเนี่ยผิดไม่ได้ นะพระเจ้าตรัสแล้วเป็นสัจจะเป็นหนึ่งไม่มีสองนะ เทวดาเหมือนกันนะพระองค์ตรัสทุกภพเลย ตรัสสอนทุกภพ เทวดาไม่ต่างจากมนุษย์ พระองค์บอกว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว ได้กลับมาเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย มีมากกว่าโดยแท้ เทวดาก็ไม่รอดทุกขติเห็นไหม ดังนั้นถ้าเราอยากทำบุญสุนทานไปเป็นเทวดา พอเราได้ไปเป็นเทวดาจริงแล้วตายจากเทวดาไม่พ้นทุกขติอีกใช่ไหม เออ แล้วมันจะทำยังไงดีเพราะสิ่งที่เราได้มามันเป็นของปลอมไง ร่างกายเรามันเป็นของปลอม เดี๋ยวมันก็ต้องตายไงถูกต้องไหม เราบอกฉันคือนายเขียวฉันคือนายแดงฉันคือนายดำ ฉันคือนายกนายขอนายคอ พูดได้ร้อยกว่าปีตายแล้วหมดแล้ว ความเป็นเราไม่มีแล้วใช่ไหม นั่นน่ะ เราประกาศความเป็นเราได้แค่ร้อยกว่าปีตาย แล้วก็ไปเสวยผลบุญ โยมอาจจะทำบุญมาก รักษาศีลดี นะไปเกิดเป็นเทวดา นะ ผู้เจ้ามอง มองตามไปจนเทวดาตายแล้วไปไหนต่ออีก ปรากฏว่าไปทุกขติต่อ เสียส่วนมากอืมเท่าดินมหาปฐพี ไม่รอดพ้นจากทุกขติไปได้ เทวดานะได้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ห่อเหี่ยวใจ คิดว่าโหเราเป็น อมตะไม่ตายอายุยืนยาวมากพวกพรหมทั้งหลายเนี่ย ห่อเหี่ยวใจหมดเลยโอ้เราเป็นผู้ที่ยังต้องตายนะเนี่ยอืม ดังนั้นเทวดาตายหมดนะ ไม่มีเทวดาถาวรสิ่งที่เกิดต้องตายหมดอืม นี่แหละให้มันทำความดี เจริญภาวนากันเอาไว้ ดังนั้นนี่คือตายแล้วไปไหน นะ อ่าเอาง่ายๆแค่นี้